มาแล้ว มาแล้ว รถเข้าไร่ไปนา ขนผักขนปลากำไรเพิ่มพูน Isuzu d-max เครื่อง สองพันห้าร้อย รถปี ศูนย์สี่ เครื่องดีวิ่งฉิว ลอยลิ้วไปไกล น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล สบายใจเพลิดเพลิน รถได้เดิมๆ ไม่เคยชนหนัก สีสันสวยนัก มีหลังคาให้ ล้อยางทั้งสี่ ดอกดีแน่นหนา สมกับราคาที่ท่านซื้อไป ภายในโคตรสวย ทุกอย่างดีครบ แอร์เย็นสลบ กระจกใสๆ พวงมาลัยธรรมดา แต่ว่าหมุนง่าย ไม่ต้องเหนื่อยใจ เบามือนักแล แถมป้ายสวยๆ เป็นเลขมงคล มีไว้ไม่จน รับรองดีแน่ นจสองสองห้าห้า คิดว่าฉลุยไม่ได้มาคุย จริงแท้แน่นอน ราคาพร้อมขาย เก้าหมื่นแปดพัน กราบทุกๆท่าน โปรดจงเข้าใจ เอกสารมีครบ ถ้าพี่มาจบผมจะโอนให้ หน้าเดิมหลังเดิม เพิ่มเติม หลังคา ผ้ายางแน่นหนา ฝนมาไม่ถลาย ภาษีไม่ขาด อุปกรณ์ไม่ชำรุด เครื่องไม่สะดุด วิ่งไกลแสนไกล ช่วงล่างก็ดี ขัดสีก็สวย ไม่มีสนิมด้วย ทุกอย่างโปร่งใส พูดมามากแล้ว เชิญท่านดูต่อ ผมจะนอนรอให้ท่านเอาไป สนใจติดต่อดูรถได้เลยนะครับ โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง สี่ สอง เจ็ด หก เก้า รถอยู่รังสิต ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ คลิปหน้ากับผมจะมาเสนอรถให้ท่านดูอีกเช่นเคย คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ